สรุปว่าเราเอาของที่เราซื้อมาทั้งหมดสองคนเนี่ยนี่มามาแต่งให้อาร์มดีกว่า ขั้นตอนแรกเราจะใช้น้ำแร่ก่อนฉีด
You and I till the end. Don't need to pretend again and again. We'll stick together. You and I till the end. Don't need to pretend again and again. We'll stick together. And it wouldn't be the same without you. We'll stick together.
ก็ฝาก subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ยังยังยังไม่จบ
ปลอมมาก <laughs> เอามาเลย ได้ทำอะไรเอามาเลย
เมื่อกี้ได้ voucher มาคนละสามพันบาท เราจะมี mission ให้ทำก็คือไปช้อปปิ้งที่ Multy โดยต้องซื้อเครื่องสำอางใน Multy คนละหนึ่งลุคโดยเจมเป็นช่างแต่งหน้าเจมต้องซื้อของผู้หญิง และอาร์มซื้อมาแต่งตัวเอง
เอาซื้อมาแต่งตัวเองก็เป็นลุคผู้หญิงเหมือนกัน เอาไปไปไป
สามารถซื้อสกินแคร์หรือน้ำหอมได้นะถ้าอยากซื้อ
โอ้โห โอเค รู้เรื่องน้ำหอมเกาหลีอะก็ต้องได้
เออ
เอ้า เริ่มแล้วเหรอ <laughs> แบบ คือ เออเอ้ย วันนี้ก็ได้แบบ voucher มา สามพัน บาทด้วยกันแบบว่า เป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์มือใหม่ เขาก็แบบว่า เออ ให้ voucher เขินจังเลยพี่ ป่ะ เริ่ม พี่อ่าน
ได้ยังไง
สามพัน บาทนี้เราจะแต่งหน้าพอหรือเปล่า
ถ้ามาที่เนี่ยครบ
ครบใช่ปะ
เหลือด้วยเงินเหลือไปซื้อซื้ออย่างอื่นด้วย
เหลือเหลือเนาะ ซื้อบำรุงแต่งหน้าแล้วก็
ได้เลย
น้ำหอมด้วย อ่ะ แฟนคลับยังไงคะ แฟนคลับ <laughs>
อันนี้น่าใช้จังเลยอ่ะ จับเวลาปะเนี่ย ไม่จับเนาะ ก็ถ่ายถึงพรุ่งนี้ ช่างกล้องมีความรู้เรื่องเครื่องสำอางไหมคะ แนะนำได้นะคะ เวลามาซื้อเครื่องสำอางควรมากับเพื่อนนะคะ หรือมากับแฟนก็ได้ค่ะ เพราะซื้อของลำบากเหมือนกันนะคะ
อันนี้ไหมที่เราเล่นไปตอนแรก อันนี้คือดี อันนี้แล้วกันเอาเป็นโทน โทนน้ำตาลเป็นว่าไปเที่ยวก็ได้ไปทำงานก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็มี bronzer ให้ในตัวในราคา ห้าร้อย บาท ไปจบหนึ่งอัน ต่อไป เฮ้ย ช้อปปิ้งเร็ว นี่ นี่ถ่ายด้วยนะ มีกล้องถ่ายด้วยนะ นี่ พี่โอม คือสุด
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็ดีต้องมี
อันนี้ก็ซื้ออยู่
ชอบมาก
งงปะ
นี่
เอ้ยไม่ให้บ้างเลยเหรอ
<laughs>
เฮล่าเฮล่าวานิลา อันนี้แหละ
ได้กี่อันแล้ว
ได้ทาตาแล้ว ได้แก้มแล้ว ได้ cushion แล้ว เหลือลิปครบแล้ว เงินทอนก็คือของฉัน มีทอนบ่
เขาเขาไม่ให้แลกเป็นเงินสด
มาน้ำหอมไปเช่าน้ำหอมก่อน อันนี้น้ำหอมเกาหลี
ฉีดห้องปะ
ฉีดห้องก็ได้ ฉีดเสื้อผ้าก็ได้ อันนี้นะฮะ เป็นน้ำหอมกลิ่นแบบผู้ดีผู้ดีแบบว่าเบาๆธรรมชาติ ไปจัด
ได้กี่ชิ้นแล้ว
ได้ทาตา shading น้ำหอม
เฮ้ย คนว่างแล้วเราไปดูลิปสติกกันดีกว่า เราจะลองรุ่นนี้กันดีกว่า เป็นติ้นเป็นแบบว่าจางๆทาแบบไม่อยากให้คนรู้ว่าทาแต่ว่าทา ว่าอันนี้น่ารักอ่ะซื้อไปเฉยๆไม่ใช้ได้ไหมสีมันสวยจังเลย เอาน้องคนนั้นดีกว่า พิงค์ วอลเล่ สองร้อยเก้าสิบสามบาทเหลืออีก หนึ่งพัน บาทแน่ซื้ออะไรดีอ่ะ
ไหนดูดีได้อะไรบ้างอะ
มึงเยอะจังเลยอ่ะ
เออมันเยอะอะแบบมันครบนะนี่แต่งหน้าผู้หญิงแบบครบเลยอะฉีดน้ำหอมด้วยนะ
จริงป่ะ
จริง
แอบแอบแอบดูกันบ้าน
นี่ไง
เกาหลีเหรอ
เออเช็ดมาร์กหน้าผิว
เพื่อนของน้อยมากแต่ว่าจะเต็มงบแล้ว
ตา แล้วอะถ้าเหลือเดี๋ยวเพิ่มให้นิดนึงก็ได้ให้สองร้อย
แต่เพื่อนไม่มีแปรง
แต่แปรงคือ
ยืมแปรงมึงจบ
ร้อยห้าสิบเก้า
พูดจริงปะ
จริงมันไม่ต้องยืมก็ได้
มึงได้ไปหยิบใหม่แล้วกัน
ตังค์ขึ้นมา
ใช้ของอะไรสีสวยจัง โรแมนต์เหรอ
ไม่พอเนาะ จ่ายเลย ห้ามเกินสามพันนะพี่มันเป็นโจทย์ สี่ร้อยสามสิบเก้าแล้วสองอย่างเฮ้ยมันเหลืออีก
ไปเอามาให้เต็มเร็ว
ยังไม่นี่อันเนี้ยคือต้องมีเดินมาอย่างเงี้ยอ้าวลิปปากแห้งว่ะนี่เขารออยู่ตรงนี้เลยลิปมันอันนี้ชอบเวอร์
ร้อยหนึ่งเร็วหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท
อันนี้เท่าไหร่พี่
อ่ะ
เก้าสิบเก้าโฟมล้างหน้าไงตอนแต่งเสร็จก็ล้างเลย จบครบเวอร์อาร์มก็คือแพ้นี่เหรอ อาร์มไหว ไม่ไหว ไม่เสร็จสักที
อะไรอีกดีอ่ะซื้อบำรุงซื้อมาร์กหน้าไหมหัดมาร์กหน้าบ้างก็ดีหรือว่าจะซื้อวิตามินไปกินอ๋อวิตามินซีตัวนี้ดังที่เป็นซองฟลอยตัวนี้ฮอตฮิตสุดๆเอาไปลองแล้วกันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เหลือห้าบาท
เหลือห้าบาทเดี๋ยวหนูเอาขึ้นรถกลับบ้านก็ได้พี่เอา
เจมมึงเอาแบบเต็มแบบไม่ให้เขาทอนเลยใช่ป่ะ
ไม่ถอด
เลิศมาก
เสร็จแล้วฮะ สามพันบาท ได้ครบได้ทั้งแต่งหน้าบำรุงล้างหน้าแล้วก็ฉีดน้ำหอมตัวหอมจบ อ่ามันจะเสร็จได้หรือยังอ่ะ
มึงมึงไม่เป็นหรอแบบอยู่ร้านเครื่องสำอางมันอยู่ได้ทั้งวันนะ
มันจะปิดแล้วอ่ะ
ใครปิดกูบอกพี่เขาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่ากูจะถ่ายปิดพรุ่งนี้
อ๋อ
ใช่เพราะว่ากูจะซื้อไปเรื่อยๆ
งั้นฝากปิดด้วยแล้วกันเนาะ
<laughs> บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายเจอกันไหนดูสิ
มึง
น้ำหอมเกาหลีด้วยเหรอ
เออซื้อตามมึงอ่ะแต่ว่าอันนี้ดังนะ
เออวิตามินซีอันนี้
วิตามินซีเกาหลีแล้วมึงซื้อไปปะ
ไม่ได้ซื้อนี่ไม่ได้บำรุงจากภายในบำรุงแค่ภายนอก
มึงไม่แบ่งนะ
<laughs> ตอนนี้สองพันห้าแปดสองสองหกแปดหนึ่ง
กระโดดปะ
สองเก้าเจ็ดสี่
ราคากระโดดปะ
โอ้ยมันเกินมาห้าสิบแปดบาทนะ
โอ้ย ทำไงดีอะแม่
เมื่อกี้ของนี้เหลือห้าบาท ก็ช่วยไม่ได้อยู่ดี
ไม่เอามาร์กออกสองแผ่นก็ได้แล้วป่ะมาร์กมันแผ่นละสามสิบสี่บาท
เออ เฮ้ยปิดดีล นี่นะฮะเสร็จแล้วนะคะนี่ ถุงนี้เลย
หนูได้ของมาเพียบเลยพี่
มีทั้งบำรุง
ใช่
มีทั้งแบบกันแดดไปจบที่น้ำหอมจบที่
น้ำหอมด้วย
คือมาที่นี่ก็คือครบเลยงั้นก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะที่แบบว่าให้
จริงเหรอ
voucher เรามาช็อปในวันนี้เดี๋ยวเราจะเอากลับไปทำลุคให้นะฮะอ่า
ขอบคุณ
นี่
ยังไงก็ให้พี่พอฝากร้านหน่อยนะฮะ
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากร้าน Multy ทั้ง สี่ สาขารวมถึงออนไลน์ด้วยนะคะ มีสยามฟิวเจอร์อนุสาวรีย์ชัย แล้วก็รวมถึงสาขาที่เปิดใหม่เมกาบางนา แล้วก็ฝากทาง follow ไอ จี แล้วก็ Facebook ของ Multy ด้วย
ยังไงขอบคุณนะคะ
ค่ะ
มาแล้วจ้ากลับถึงบ้านแล้วจ้าก็สิ่งที่เราได้มาจาก ที่งานมัลตี้วันนี้
มึงได้อะไรอ่ะกูเปิดแล้วนี่
สามพันบาท
อันแรกภูมิใจนำเหนอที่สุด Cushion
แต่อันนี้คือว้าวมากนะ Go Lasting Cushion Hair
พอกูทาเสร็จก็คือกูขาวเท่าผนังข้างหลังเลย
อ้าม
<laughs>
อ้ามหนีเลยอ่ะ
ใช่ทาปุ๊บคือสว่างทาใต้ตาคือตาสว่างเหมือนคนเล่าความจริงให้ฟัง
ไปเรื่อยนี่ได้แปรงมาด้วยถูกมาก ประมาณแบบว่าไม่เกินสองร้อยแล้วก็น้ำหอมเกาหลีอันยาแซล
ฉันก็มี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 ของหล่อนเบอร์อะไรอ่ะ
แต่นี้เบอร์เก้าสิบเจ็ด
ฉันสามสิบสี่ฉันซื้อ
Apple Cotton
อันที่มันเป็นแป้งๆป่ะ
เออใช่มันจะเป็น
ฉันซื้ออันที่เป็นพีชพีชมา พรึมกล้องเปียกจริง
อ๋อ อันยาเซลอืมเลิศ
นี่เดี๋ยวจะฉี่ให้ดมละ
ไม่ใช่
ตาบอดเหรอผิดข้าง
อันนี้ก็คือราคาก็แบบไม่แพงมาก
สองร้อยสิบเก้าบาท
และสิ่งที่ได้มาอีกก็คือน้ำแร่อ่ะตั้งเลยอันนี้มาสคาร่าของน้องฉัตรอันนี้ก็คือมีสองหัวเลิศลิปอันนี้แนะนำเวอร์ให้ซื้อเปลี่ยนลุคได้สี่ลุคอ่ะแป้งเอ้ยต้องทำอย่างนี้ป่ะ แล้วก็ได้
ทีรา
<coughs> มาร์กหน้าสองแผ่น
เจนนี่แบ็คพิงค์พรีเซนเตอร์เจนนี่แบ็คพิงค์
ที่ดัดขนตา
มึงมาร์กหน้าปะ
มาร์กนี่ได้อันนี้มาไงเวลาเราไปซื้อของเสร็จใช่ป่ะอันนี้มันจะอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์คอยหลอกล่อเราให้เราเออหยิบมาดีกว่าว่าไปทำเป็นคอนเทนต์อ่ะใช้ซะหน่อยอันนี้ราคาเก้าบาท เอาเหรอกูจะใช้อันนี้อ่ะ
แต่ทำเป็นเดียว หน้ามึงต้องการการบำรุง
อาโชว์ต่อ
ก็คือมี
มาส้ม
น้องคนนี
ก็เห้มือนอันเนี้ย
แล้วก็มีอันนี้
วิตามินซีอึนดันในทวิตเตอร์มันเขาพูดกันเออมันดังเวอร์กินแล้ว
อ่าฮะ มันดัง มันดังแล้วก็ แล้วก็ลอง
ผิวใส
เอามาตำทาหน้าดู
เออ <laughs> ชีพแบบโบราณ มึงพูดไปใครเขาเคยทำ กูทำอ่ะ
จริงเหรอ
ทำ ได้ลิปน้ำผึ้ง Honey Lip Country and Cream
นี่ได้น้องคนนี้มา น่ารักไหม
พี่โบใส่เป็น
สีหวานฉ่ำ อันนี้น้องคนนี้ ชื่อรุ่นว่า My Cheek Lock สีศูนย์หนึ่งชื่อว่า Journey
สีเบอร์ เออ ของนี้บ้าง อันนี้เป็น I am Mimi นะ มันเป็น palette ที่แบบว่าเอาไว้ทาตาแล้วก็มี shading ด้วย เป็นโทนน้ำตาล และอันเล็กมากเหมาะกับการพกไปไหนมันอ่ะอัศระบะเฮ้ย คุ้มเวอร์ อันเดียวก็คือครบ
อันนี้คือ Tint ชื่อรุ่นว่า Glasting Water Tint เบอร์ศูนย์เจ็ด Pink Valley
เออ
ของยี่ห้อโรแมนนะคะ
ยี่ห้อนี้คือดีมากนะ
Work นี่อันนี้ที่ทาให้เอ้ที่มาร์คให้เจมในตอนแรก เขียนว่าผิวขาวใสตัวใหญ่มาก ผลิตจากเกาหลี
อันนี้เป็นอายแชโดว์ของ Maleska Maleska <laughs> คือจะบอกว่ามันวาวมาก
มันเหมือนเยลลี่เลยอะ
ดูสีแล้วเราสวอตมานะ จุดนี้ นี่ มึงยังไม่ได้เปิด มัน <laughs> แล้วนี่ พอเราแกะออกมาแล้วเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์แบบสวยอ่ะ เนี่ย แล้วก็พกไปไหนมาไหนได้
ใช่
เพราะมันเบาไง พอมันเบาปุ๊บเราก็เออไปไหนไปกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตลกกันไปแหละ ไม่เอาเอาจริงจังจริงจังแหละ โอ้โห ห้าบ้านสิบบ้านก็รู้รู้ว่าทางของเบเลสกาคือสวยจริงเลยดิใช่ไปแล้วก็ diamond มาก ตัวต่อไป
ซื้อที่ทาแก้มมา
อะไรอ่ะ
Lily by Red นะฮะ อันนี้เบอร์ศูนย์สี่
รองพื้นที่ได้มาก็เป็นอันนี้ของนี้ได้เป็น Maybelline Fit Me ทาทีเดียวอยู่ยันตายเลย
ที่ทาแก้มมา ที่ทาแก้มมา อุ้ยสีสวยอยู่นะ
อุ้ย แก้มมะเขือเทศ
เหมือนเลือดออกที่หน้าเลย
เฮ้ย มือเย็นเหมือนคนตายเลยอะ <laughs> แล้วก็ได้ครีมกันแดดด้วยของเมซ่า
เราสามารถทาแก้มแบบสีไม่เท่ากันแบบนี้ได้เลยนะคะ อุ้ยหรือมันก็ทาปากได้วะ
อันนี้ Beauty Water เอาไว้เช็ดก่อนแต่งหน้า เช็ดแล้วแบบหน้ามันจะลื่นเรียบ แล้วก็แบบว่าลงเครื่องสำอางต่อได้แบบดี แล้วก็สุดท้ายโฟมล้างหน้าแบบเอาไว้พกแบบเวลาไปตามกองไปอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เราไปแสดงละครเสร็จแล้วแบบว่า
เราไปแสดงละครเหรอ
เรา
เลยเหรอ
เราก็มีอันเล็กๆพกไว้ติดไว้ก็จะดี ย้ำว่า
ใช่ดูไปเห็น
ทั้งหมดเนี้ยที่ได้มาเนี่ย สามพัน บาท คือครบ แต่นี่ก็คือในส่วนของของของดินสอเขียนคิ้วคิ้วคิ้วมาเลสกาตึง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 
มี เขียนหนึ่ง ปัดหนึ่ง
ปัดหนึ่ง วู้ เล็กเวอร์จะเขียนเป็นขนคิ้วให้ดู
เออเออให้เหมือนนะ
เนี่ยเขียนได้เป็นเส้นเล็กขนาด นี่ที่นำเสนอก็เลยก็คือลิปอันนี้ บี วาย นี่
อุ้ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่มันเป็นเหมือน
เหมือนยางลบตอนเด็กอ่ะ
ใช่ยังลบตอนเด็ก นี่ไง เป็นแบบหลายสี เดี๋ยวสวอตให้ดูสีแรก ปามพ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 าม
เมื่อกี้มึงดึงออกมาเหรอ
เออ
มันเป็นหัวเกลียวไม่ใช่เหรอ
มันมันเป็นดึงก่อน
มันเป็นหัวเกลียว ก็เนี่ยมันเป็นข้อเกลียวอ่ะ
ไม่ใช่ มันเป็นหัวดึงถูกแล้ว
มันเป็นข้อเกลียว
อาร์มช็อตแรงอ่ะ อันแรกอะหมายถึงว่าเขาทำเป็นหัวเกลียวคือเอาไว้ต่อแบบเออต่อจากนี้เออโอ้โห
อ๋อ โอเคโอเค
สีที่สองซับซับเฮ้ย นี่ไง ก็เป็นสีที่สอง สีที่สามพับพับพับนี่ ส่วนสีที่สี่อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นเงาเงานิดนึง นี่
มีมุกด้วยเหรอ
มีเออ มีเป็นแบบมุกทองทอง เพราะฉะนั้นอันเดียวเราพกไปก็คือได้หลายงาน คู่กันนี่ก็คือออกได้ทุกงานเลยอะไม่ว่าจะไปหาหัวหน้า
เออ
ไม่ว่าจะไปเที่ยวกลางคืนก็สามารถใช้ได้
ถือว่าเป็นสีสุภาพไหม
เป็นสีสุภาพ
สีสุภาพเป็นไง
สีสุภาพเป็นอย่างนี้ ดีมากเลยนะฮะ ผมว่าสี
เนื้อสัมผัสเป็นไงบ้างคะคุณ
เลอะหัวนอกปาก
บ้าใครจะไปแกล้งมึงมึงเป็นเพื่อนกูนะเว้ย
แต่ว่าผมว่าได้เลยนะครับ คือมันเป็นสีที่แบบสุภาพมากๆ โดนแกงทุกครั้ง แฮชแท็กทุกครั้ง สรุปว่าเราเอาของที่เราซื้อมาทั้งหมดสองคนเนี่ย นี่มามาแต่งให้อาร์มดีกว่า โอเค ขั้นตอนแรกเราจะใช้น้ำแร่ก่อนฉีด หมุนผิดด้าน เออ อ่ะ ต่อไปเราจะใช้เป็น tone up อันนี้มันเป็นมันเป็นกันแดดด้วยนะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก ผิวดูใสขึ้นมาเลยนะ ต่อไปใช้อันนี้ที่อาร์มซื้อมาเฮล่าสีเบอร์
เอ็ด
ยี่สิบเอ็ด เอ็น หนึ่ง วิธีการใช้ถ้าเรากดไปใช่ปะมันก็จะออกมาเยอะอย่างงี้ใช่ปะเอามาแบบกระจายตัวตรงนี้นิดนึงให้มันแบบเออ
พักเอาพักเอาน้องไปพัก
พักเอาน้อยพักก่อน วิธีการลงใต้ตานะให้พับเป็นลิ้นห่อ ต่อไปเป็นแก้มแล้วกันเนาะ แก้มที่เลือกมา สีอาจจะดูแบบว่าดูไม่ได้เหมาะกับเออสีของโทนคุณอาร์มเท่าไหร่แต่ว่าไปได้อยู่ เราจะใช้นี้แทนน้องแป้ง Soft Powder Brush ของ My Cheek Lock
อืม
ต่อไปอาคิวก่อนเราสามารถหักอันนี้ได้นะ
อืม
มันจะทำให้เราใช้ง่าย เราต้องทาตาหน่อยเพราะว่าทำให้แบบไล่ระดับสีของเออนะ
อืม เอาสิเอาสิ เอาสิ
อ่ะอ่ะอ่ะให้ยืมก็ได้ที่นี่ใช้ที่นี่ซื้อมามันก็ต้องมีหน่อย
เอาว้าว
I am mini เนี่ยลองเป็นเส้นแบบว่าชิดชิดขอบตา
อุ๊ย มีเสียงคนใช้ไดสัน
ปั๊มน้ำ
อ๋อน้ำเหรอ
อ่ามาแล้วส่วนสีเข้มเราก็จะเติมแบบให้ชิดชิดเลยนิดนึงมันจะเพิ่มมิติให้เออระเบิดตานิดนึง
ระเบิดตาเหรอ
นิดนึงเออ ตาก็จะแอบยาวขึ้นนิดนึงอ่ะ
ยังไงยังไง
ดีอันนี้ด้วยเราสามารถใช้เป็นเฉดได้ นิดนึงแล้วกันเนาะ กวาดลงมาแบบนี้เลย
อ๋อเหรอ
ใช่มันเป็นสีเฉดที่อ่อนๆ อีกหนึ่งอย่างก็คือเราไม่ได้ลงแป้งใช่ไหมเราใช้สามารถใช้แบบฝุ่นๆเนี่ยลบได้
อยากได้อ่ะ อยากได้อ่ะ
ส่วนไฮไลท์เราไม่ได้ซื้อมาเราใช้ tone up highlight ได้คือ tone up ตัวนี้มันจะช่วยกระจายแสงด้วย
หรอ
เสร็จ
I just want your time. I just want your time, your time, oh, oh time. I need your time.
จริงๆมันมีวิตามินด้วยต้องกินด้วยปะ
เอาไงอ่ะ ด้วยกัน
ก็เสร็จแล้ววันนี้โหเราได้ของมาเยอะมากๆเลยในราคา สามพัน บาท
จริง
สามารถแต่งผู้ชายก็ได้แต่งผู้หญิงก็ได้
จริง
แล้วแบบมันยังได้แต่งหน้าแล้วก็ยังได้น้ำหอมแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์มากิน
จริง จริงมึง
เออไม่พูดอะไรเลยกินอย่างเดียว
ก็นี่ไงจากภายในสู่ภายนอกไปเลย
ตั้งแต่กิน
มาร์กหน้าก็มี
มาร์กหน้าบำรุงแต่งหน้า
วิตามินก็มี
ก็ถือได้ว่าครบจริงๆที่เนี่ยแบบไปที่เดียวก็คือไม่ต้องไปที่ไหนแล้วแต่เราก็ต้องขอขอบคุณ
เนาะ
Multy Beauty ด้วยเนาะที่
ใช่แล้ว
อนุญาตให้เราไปเล่นที่งานของที่นั่นนะฮะแล้วก็เปิดช็อปใหม่ของเขานะที่เมกะบางนาเออถือว่าใหญ่มากๆเลยก็อย่าลืมไปช็อปกันนะฮะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะคลิปหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวเราจะเอามาให้ชมกันนะฮะขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ดูจนจบในวันนี้นะฮะขอบคุณมาก
ใช่
I just want your time.